สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่ที่ศูนย์อีซูซุนะคะ เอารถมาเช็ค เลยไปแล้ว10,000โล
10,000 กิโล
แล้วเงือล่าเนาะกันอยู่สารคามกับขี่รถเที่ยวกลับไปกลับมาเนาะ
เกือบถึงกา
ก็ไม่เป็นไร
เกือบถึงกาเพราะว่าเกินไปเยอะมากแล้วมันจะมีปัญหาในระยะยาวไง
ก็บ่เป็นหยังมันก็เลยแล้ว
นี่นี่เราจะเอาคันนี้ไปเนี่ย
เออถามอยู่ว่าล่ะมันจะขึ้นนั่ง
ลูกเคนเป็นคนอยู่เลยเป็นคนนั้น
วันนี้นะคะเราจะไปโรบินสันกันระหว่างรอรถนะคะบ่าย 3รถแล้ว
กว่าจะบ่าย 3หนึ่ง
เอาคู่มันเนี่ย
แดด
บ่าย 3นะคะรถเสร็จนะคะกะสิ
โอ้ตำ
เขาก็เห็นทั้งอยู่ บ่าย 3รถแล้วก็เลยสิพากันไปโรบินสัน วันนี้เราแต่งตัวธีมคุณหนูนะใส่ชุดเดทอย่างดีมึงชุด
แต่ละคน แต่ละคน
ใส่ชุดเดทอย่างดี วันนี้เราแต่งตัวลุคคุณหนูแล้วก็จะไปแบบนั่งรถให้สมฐานะนะคะ จะไปนั่งรถให้แบบว่า
มันจะเป็นยังไงวะ
ดูส มฐานะก็ต้องเป็นแบบหรูๆจักหน่อย
น้องแค่บอกว่าสิยาไปบิ๊กซี่แค่กล่องไปเบิร์บิ๊กซี่นะเพื่อไก่ค่ะ
ใช่ละบิ๊กซี่คู่ ใช่ละ
ดมยาก็ได้
เอารถอยู่บิ๊กซี่ไง
ดมยาแล้วเฮ้ย
เราจะไปนั่งรถให้สมฐานะนะคะ เพราะว่าวันนี้เราแต่งตัวมาเรียบหรูแบบลุคคุณหนูนะคะแต่สินั่งรถไป
เราจะไปนั่งแก๊ปที่มันเป็นพวกฟอร์จูเนอร์หรือไม่ก็บีเอ็ม
เฮ้ย
เป็นรถบีเอ็มไกลไปเฮ้ยอาจจะมีก็ได้
อาจจะมีก็ได้เด้อาจจะมีแบบ BM มาแต่งเด้
เฮ้ย
เป็นแก๊ปเนาะ
เป็นแก๊ปนะ
ก็ไม่แน่ละเพื่ออาจจะแบบว่าอยากแบบ ไม่อยากยืดซื่อๆไหมอะ
มาเลย
เออเดี๋ยวมาทำงานอาจจะเอารถหรูมารับก็ได้ เดี๋ยวจะเดินไปบิ๊กซีไปนั่งรถกันนะคะ
เป็นต้องพูดบาทเลยไม่ยากเลย ไร เป็นต้องพูดบาท
โอ้มันกลับมามีรถไง
อุ้ย
พูดบาทก็จะแม่นอันนี้ให้
อุ้ย
ก็จะรู้ให้
อุ้ยเดี๋ยว
พูดบาทก็ได้
มันเด็ด
เดี๋ยวรอดูกันนะคะทุกคนค่ะว่าจะเป็นยังไงจะพาพี่ดาวไปโรบินสันนะจะไปกินข้าวแล้วก็เราจะไปดูหนัง
จะไปดูหนังเรื่องอะไรอะเสือสาม
เพราะว่า 3 ชั่วโมงนะคะ3ชั่วโมง
แต่อีกโดนเติบ
หนังก็อยู่2ชั่วโมงกินข้าวชั่วโมงนึงพอดี
ใช่3 ชั่วโมงครึ่งดิเพราะว่าตอนนี้เที่ยงครึ่ง
แล้ว โอเค
3
แล้วก็เดี๋ยวเสร็จจากรถเช็คระยะเสร็จก็จะไปวัดกันนะคะ ไปทำบุญนะคะ เดี๋ยวเราติดตามชมคลิปนะคะทุกคนค่ะ เราถึง หน้าบิ๊กซีแล้วนะคะ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวดาวไปขี่รถ
ใช่ที่ตรงไหน
มา
ฟอร์จูเนอร์นั่นไงฟอร์จูเนอร์
เดี๋ยวกรุงเทพไปได้ขี่รถหรู เดี๋ยวกรุงเทพไปได้ขี่รถหรูมื้อนี้ก็จะได้ขี่รถหรู
รถหรูเหมือนกันค่ะแต่จะรถหรูแบบไหน
เดี๋ยว
รู้แบบไหนคือไหน
แป๊บนึง เพิ่นจะไปส่งเขาบ่ มันจะไปส่งเข้ามา
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ
มันจะไปส่งเข้ามา
เหรอ ป้าไม่เก็บเลยเจ็บแล้ว
ได้แล้ว
เขาเจอขึ้นไหนยางมาไกลเนี่ย
ไอเอารถมาเช็คระยะจ้ะก็เลยจะไปเรียนโรบินสัน
โอ้รถมาอีซูบ่
แม่นจ้ะ
แม่จ้ะ รถหรู
รถหนูสมฐานะ
รถหรู
ไปหา
ขึ้นมาเดี๋ยวนะ สภาพคุณเดช ไปขึ้น
ไปขึ้น
เดี๋ยวนะ
ไม่ขึ้นว่าหรอ
โอเค อุ้ย อยู่กรุงเทพก็มีแต่ไม่เคยนั่งนะ
มองขึ้นเลยดิ
บ่เคยเห็น รถมาก เลย รถมากเยี่ยมเลิศ ยังพอยังพอพูดเลยตอนนี้ ว่ายองมาดิ
เย็นดีอ่ะ
เย็น ตาดัง ตาดังแต่ละคน เยี่ยมแม่ง รู้แบบเย็น ไปไหน ดู รถหรู ติดแอร์ไงรถติดแอร์แอร์ธรรมชาติ รถเป็นเปิดประตู รถแม่งคน เย็น
ถึงแล้วนะคะมาบอกเขาพูดว่า มันเป็นยังไง
ตัวยองแห้ง
รู้สมฐานะปะ
ดูสถานะ
บอก
ฐานะมาไทย
เขาจะไปใจอันดับแรกเข้าไปกินของก่อน อาหารที่สันหนึ่ง เขาจะกินอย่างแต่ว่าถ้าเราเมืองเกิดมาได้ ไอ้ได้ต้องทำอะไรกู เดี๋ยวจะไปกินข้าวกันก่อนนะคะอันดับแรกแล้วก็จะไปดูหนังกันนะคะ
อ๋อ เรา เรานั่ง
มีเข้าไปเอาตัวหนังก่อนบ่
เออเราไปดูรอบหนังก่อนว่ามันมีกี่ชั่วโมง เรานั่งรถเปิดประทุนมากเลยเฮ้ยยิ่งกว่าเบนซ์ยิ่งกว่าบีเอ็มนะเว้ยเราเปิดประทุนแล้วเราก็รับแอร์เขาเรียกอะไรอะรับแอร์ธรรมชาติเออ เราแอร์ธรรมชาติจะหัวยองเบิร์ด
เราเบิ่งสภาพหัวมาเนี่ย
จะหัวยองเบิร์ดเลย
ไปกำลังอีกวะ
กลับกลับอีกกลับก็นั่งรถ300อีก เอารถคันเก๋งกลับเลย
อุ้ย
รถคัน
นึกว่าทำไม เดี๋ยวขอไปดูตัวหนังก่อนนะคะแล้วก็จะไปทานข้าวนะคะ
เรียบร้อย
กินข้าวกันนะคะอาหารจานว่าง
อาหารว่างเออไม่ใช่อาหารจานว่างอาหารว่าง
อาหารว่าง อาหารจานว่าง
อาหารว่างนะคะ
<laughs> วันนี้เรามากิน
อาหารว่าง
ถ้ามีเวลาจำกัดถ้าก็เลิกไปได้กินซ้ำ
ระหว่างรอ ระหว่างรอเรารอบ่ายโมงครึ่งเรามีเวลาแค่ ไม่ถึง30 นาทีเราต้องรีบกินรีบเสร็จ
ก็เลยจะไปกินอาหารจาน
ใช่เราต้องกินอาหารว่าง
<laughs> ได้กินอาหารแบบอาหารจานเดียว
ตอนนี้ก็ได้อันนี้
ได้ข้าวหมูกรอบนะคะเออเราได้ยังกรอบสุกี้
ได้มาแล้ว ซุกี้แต่กินทะเลยังไม่ได้กินหมู ได้มาแล้วรอบบ่ายโมงครึ่ง
เดี๋ยวจะไปดูหนังกันนะคะ
ระหว่างรอกับข้าวก็น่าจะบ่ายโมง
<laughs> ก็ไม่เนี่ย
เวลาเออใช่ชั่วโมงครึ่งชั่วโมง
เดี๋ยวเราเออเดี๋ยวก็มีตรงสีมันก่อน
เขาเอิ่นอย่างเขาเอิ่นแกเหรอเขาเอิ่น
ไป
เขาเอิ่นอย่างว่า
เนี่ย
ทำไม่ได้มันไม่ได้มีมันธรรมชาตินะแต่เราทำขึ้นมาเองอะ
ไปทำเอง
ธรรมชาติประดิษฐ์เออ
ไปทำเอง
ไปทำเอง เอ้ามันใส่เสน่ห์เนาะ
โอเคค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวคลิปนี้ขอกินข้าวแล้วก็ไปเบิ่งหนังแล้วก็จะไปทำบุญต่อนะคะเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ